เพราะรักมากจริงๆ ปู่ไพวงษ์ทำแบบนี้กับแมทหลังเลิกสงกรานต์ จากประเด็นที่แมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ปิดฉากรัก 5 ปี โดยสาวแมทยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่ 3 เธอตัดสินใจเดินออกมาเอง ในขณะที่ครอบครัวหนุ่มสงกรานต์อยากให้คุยกันก่อน แต่เธอก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ล่าสุด สาวแมทเผยความรักจากปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ถึงสาวแมทที่ยังมีความห่วงใยให้อยู่ โดยสาวแมทเผยในรายการแฉโดยบอกว่า คุณป๋าเขาเอ็นดูเราจริงๆ ร้านไอติมเขาก็ตั้งใจทำให้แมทช่วยดู แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบดีเยี่ยมเลยค่ะ ไม่ทำให้เสียหน้าเลยค่ะ คุณป๋าก็โทรมาอยากให้กำลังใจ คนชมว่าไอติมอร่อย คนเข้าเยอะเลย คุณป๋าจะเข้าร้านวันเสาร์และวันอาทิตย์ เขาก็จะโทรมาบอกว่าคนกินไอติมคนชอบนะ ที่ผ่านมาอยู่กับพี่สงกรานต์มีแต่สิ่งดีๆ ครอบครัวพี่สงกรานต์มีแต่มอบสิ่งดีๆให้กับแมททั้งสิ้นเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ